สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ มาอัปเดตนะ ห้องน้ำกันนะคะ เอฟ ซี เนาะวันนี้ก็รอบนอกก็เสร็จนะคะ เพราะว่าสี่ด้านเนาะ เมื่อวานก็ฉาบไปแล้วคนละแผงนะคะ นี่ค่ะเมื่อวานก็ฉาบ ตัวนี้นะคะ ข้างในก็หนึ่งสองข้างในสี่ เนาะข้างในสี่มุมนะคะ ข้างในก็ไม่ได้เกาะก่อไม่ได้อ่า ลงฟองนะคะ เพราะว่าจะ ปูปูกระเบื้องนะคะ อันนี้ลุงเสือฉาบเมื่อวานนะคะ วันนี้ก็ฉาบด้านหลังนะ โอ้ ถ้ากินเที่ยงเธอเดียวบอกเขา
อืม บุญใหม่อยู่
<laughs> ประหยัด
เป็นหยัง
แต่งหน้าเอาโหลดแล้วของตัวมันครับ
อืม
แต่เมื่อห้อยปาดเลย ว่าเลย ทำลงเลย วันดีที่เสมอคนพ่อเลย รอดปันอย่างเดียว
<laughs> ค่ะกกมะเขืออย่างนั้นกำลังเป็นดอกมันก็ได้
เออบ้านนี้ สิว่าอื้อ
โอ้ง่ายยากเนาะ
เออ
แต่ง่ายดอก
ใครอยู่มันมีน้ำอยู่บ่
ฮะ
มันมีน้ำอยู่บ่
มันก็มีอยู่หั่นแหล้วก็ย่างหะมันแหละบ่เชื่อ
เอา ก็บ่แม่นว่าบ่เชื่อก็ถามเบิ่ง
มะเขือมันแก่มีน้ำเบิด
ตา
มันมีแต่มะขามมันล่ะ
อืม โหนมะเขือต้นนี้ก็เป็นหมากแล้ว ชี้โกโดอยู่นี่ โอ้ ต้นเล็กๆก็เป็นหมากแล้ว อยู่บ้านนะก็กำลังเป็นนะโอ้เฒ่าเบิดแล้วพุ่นน่ะมันดกหลายกินบ่ทัน แก่ทิ่มเบิดล่ะ
ของก็กิน เกลือหวาน
กินบ่ทันนี่แหล้ว ต้นเดียวก็กินเก็บบ่หวาดบ่ไหว
กินกันนะ นี่เก๊กะละนี่
เออ
เริ่มเก๊กะละบาดเสียน
มันเบิดประโยชน์แล้วเด้
<laughs> ใส่จนคุ้มค่าติ แตกสายแตกก้นมันบ่
แม่นเด้
รอบนอกวันนี้ก็เสร็จนะคะ เอฟ ซี ก็เหลือด้านในนะคะ โอ้ต้นมะนาวงามจ้ะ
ใช้น้ำไม่ให้ยาก
ฮะ
ใช้น้ำไม่แน่วะ
หิวน้ำให้ลุงเสือก่อนนะ ไปเบิ่งกระติบข้าวนำยายไหวก่อน
ไปเลย โอเค
ไว้ก้นนั่นละว่ามีกระติบใหญ่ พ่อบ่โอมสั่งให้ไผบุ
อะไรก็
พ่อบ่โอมเราสั่งให้ไผบุว่า เอฟ ซี อยากได้ สั่งให้เบะ เฮ็ดโอ้เราบ่มีตอกยาวปานนั้นดอก จากยามใดสิแล้วแล้วถ่ายาย ยินปลาเล็กว่านำปลาไหวมีอยู่หน่วยใหญ่ ไปเบิ่ง มื้อนี้สิไปเล่นน้ำอยู่ติ
ฮะ
สิไปตึกแหบ่มื้อนี้
ไม่ได้ไป แล้วแต่เซียนเรื่อง
<laughs>
แล้วแต่ช่างใหญ่เลย ช่างใหญ่พาไปก็ไป
อืม <laughs> ไผใหญ่กว่ากันเดี๋ยวนี้ บ่
ห้อยก็ช่างเรื่องแล้วเนาะ
บ่ เว้าโตเด้บ่แม่นเว้าอัน ด้านในก็คนละห้องนะ เอฟ ซี เมื่อวานฉาบคนละแผงนะคะ อันนี้มันก็ ธรรมดานะคะ เอฟ ซี เนาะมันก็ไม่ใช่ฉาบหนาฉาบบางนะคะ ก็เอาตามระดับนะคะ คือเราก็จะฉาบให้มันเสมอเหลี่ยมเสานะคะ นะก็แล้วแต่นะคะ ที่หนาที่บางนะคะ มันก็ปกตินะคะ นะใครฉาบมันก็จะเห็นก้อนอิฐแบบนี้เหมือนกันหมดนะ เอฟ ซี นะ เพราะว่าเราก็เอาแค่ระดับนะคะ ให้มันเสมอเหลี่ยมเสาตัวนี้นะคะ นี่ ให้มันเสมอกันเลยนะคะ อ่าส่วนด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ เอาแค่เหลี่ยมเสานะคะ นะเราก็จะฉาบให้แค่เสมอเหลี่ยมเสานะคะ วันนี้ฉาบสองแผงด้านนอกเสร็จนะคะ ก็เหลือข้างในนะคะ ข้างในก็จะคนละ สี่แผงนะคะ นะก็จะได้ฉาบห้องใครห้องมันนะคะ เอฟ ซี นะแผงด้านหน้าก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันมีวงกบนะคะ ก็จะใหญ่แผงนี้นะจะกว้างหน่อยนะคะ ด้านข้างนะกับกลางนะคะ ที่กั้นห้องนะคะ ก็จะกว้างนะฉาบเสร็จก็คงจะ ตั้งชักโครกนะคะฉาบเสร็จตั้งชักโครกแล้วก็ปูกระเบื้อง นะก็ เสร็จนะคะกระเบื้องพื้นกระเบื้องผนังนะคะ น้องแหม่มก็สั่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ นะของก็มาครบหมดแล้วนะคะ ค่ะก็จะเป็นชักโครกห้องหนึ่งนะคะแล้วก็จะเป็น โถนั่งนะคะ อ่าห้องหนึ่งนะคะนี่ค่ะโถนั่งก็จะเป็นสีนี้นะคะ <coughs> อันนี้ชักโครกเนาะสีน้ำตาลนะ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ